ก็สวัสดีนะครับผมเป็นซันนะครับแล้วก็มาสอน ลงบวกโหลดตัวเกมนะครับ ก็ มีคนขอมานะ ก็ค้นหาช่องผมนะครับ WINZATN นะครับ แล้วก็ ไปที่ ช่องผมนะครับ กดไป แล้วก็เห็นปะจากตัวเกมสายสตอรี่มือถือแทนลื่น76บิตอะไรของมันอะอะไรของผมอะผมเขียนไปอะนั่นแหละ แล้วก็ แจกตัวเกมฉลองครบ50แล้วแต่นะครับทุกคนจะเลือกอะไรกันนะผมเพราะว่าช่องผมมี2ตัวเกมนะครับ ก็ กดไปเลย ผมจะเอาตัวนี้แล้วกัน ก็หยุดด้วยก่อนเลยนะครับ ก็อย่าลืมดูคลิปให้จบด้วยนะ คือแบบมันเป็นการรีวิวตัวเกมอะ ดูจบยิ่งดีนะครับ ก็ ความคิดเห็นนะครับ แล้วก็เห็นปะ อย่าลืมกดติดตาม ด้วยก่อนโหลดนะครับ แล้วก็เป็น CPU นะ ถ้าเป็น ถ้า CPU เป็น ECT ETC สิไม่ต้องเปลี่ยนนะครับ กดไปครับ นะครับ เมื่อ เข้ามาลิงก์นะครับ กดไปที่ subscriber ใช่ปะ subscriber on YouTube นะครับ on YouTube เห็นปะช่องผมนะครับ กดติดตามไปครับ แล้วก็ ไปที่หน้า Google Chrome นะครับ แล้วก็ like on video นะครับ ก็กดไลค์คลิปนี้แหละ กดไป โอเคนะครับ แล้วก็กด unlock link นะครับ แล้วก็จะเข้ามาหน้าตัวเกมเฟียว WINZATN นะครับ <coughs> ขอครับ ก็ ขอตัดไปตอนนี้มันโหลดเสร็จนะ เมื่อโหลดเสร็จแล้วครับ ก็ให้เข้ามาในแอปZA ครับ หรือว่า Z Recorder นะครับ ก็ผม ให้กดที่ดาวน์โหลดนะครับ ก็นะครับ จะเห็นตัวเกมเฟียวเฟียว WINZATN นะครับ แล้วก็แยกไฟล์ไว้ที่นี่นะครับ รอมันนะครับ รอถึง 99 นะครับ โอเค ไฟล์หนึ่งเสร็จแล้วก็ จะได้ตัวเกมเฟียวๆมาครับ เห็นปะ จะมี3ไฟล์นี้ครับ ที่ต้องลงใน Data นะครับ เห็นปะ คือมันเป็นเรียวอ่ะตัวเกมผมเรียวมากเลย แล้วก็ลืมบอกนะครับ ก็ ถ้าคลิปนี้ถึง100ผู้ติดตามนะครับ ผมจะ สอนเปลี่ยน CPU นะครับ เห็นปะ CPU พวกเนี้ย ECT เนี่ย สอนเปลี่ยนนะครับ แล้วก็คือแบบบางคนไม่เปลี่ยนไง ลงแล้วเด้งอ่ะนะครับ ก็ ถ้าครบ150ผู้ติดตามนะครับผมจะแจกตั้งค่า Free Fire นะ ก็คือช่องผมทำ2เกมไปด้วยนะครับ นะครับ ก็ config ไป พวก config พวกไฟล์ mod อะไรเนี่ย กดคัดลอกนะครับ แล้วก็ ไปที่Android นะครับ Data เลื่อนลงไปครับ เจอครับว่าMobile APK Game นะครับ กดไป แล้วก็กดวางนะครับ ไม่ใช้ไฟล์ทั้งหมด แล้วกดทันทีนะครับ กดเสร็จนะครับ แล้วก็ไปที่ดาวน์โหลดของทุกคนนะครับ แล้วก็เจอคีโอนะครับ แต่ว่า กดคัดลอกมา แต่ว่าผมลงไปแล้วไงนะครับคีโอผมลงไปแล้ว ให้เรากดวางแหละนะครับ เพราะว่าบางคนไม่มีคีโอนะครับ ก็ลบคีโออันเก่าออกก็ได้นะครับ แต่บางคนไม่มีคีโอไงเพิ่งแบบพี่ครับผมเพิ่งมาลงครับ ผมเพิ่งแบบ เคยเล่นตัวเกม APK KO ครับก็กดวางไปเลยนะ ก็เอาอันดับแรกนะไปที่SAMP Mobile ครับ ไปที่ตั้งค่านะครับ ก็อย่าลืมเปิดตัวเกมตัวเองเลยนะ ก่อนลงนะครับ ก่อนลงอย่าลืมเปิดด้วยนะ นะครับ ก็อันนี้คือคำแนะนำนะ ก็เหมือนเดิมครับ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับ แล้วก็เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ก็ สวัสดีไม่มีอะไรมากครับ ขอบคุณครับ นะครับ ไปแล้ว